วันนี้มาเก็บคีเฟอร์กันเหมือนเดิมค่ะ คีเฟอร์เนี่ยนำด้วยความที่นำต้องทำทุกวันนะคะ มันก็จะเป็นส่วนหนึ่งของ ชีวิตประจำวันไปแล้วว่าทำแบบนี้กินแบบนี้เก็บแบบนี้ทุกๆวันนะคะ วันนี้เดี๋ยวนำให้ดูผลผลิตของเขาก่อน อันนี้จะเป็นส่วนชั้นนะคะที่วันนี้วันนี้ข้นมากเลยค่ะ ปล่อยเขาไว้มากกว่า อืม มากกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ล็อตเนี้ย แล้วก็เหมือนเดิม ตอนจะเก็บ ก็ คนเขาให้เข้ากันก่อนให้เรียบร้อยนะคะ นำว่าแล้วว่านำลืม วันนี้นำลืมตัวกรองค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวนำไปหยิบตัวกรองมาก่อน ตัวกรองมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็ของนำจะใช้ เดี๋ยวนะคะ มัน สับสนนิดนึง ของนำจะใช้ ตัวนี้ตัวเดิมนะคะ ไม่เชิงว่าเป็นพลาสติกซะทีเดียว เขาก็จะเป็นสเตนเลส น้ำมั่นใจว่าตรงนี้เป็นสเตนเลสนะคะ แต่ด้วยความที่คือใช้แป๊บเดียวนะคะ ก็ไม่เท่าไหร่ ไม่ได้ค้างอยู่กับเขา แต่พวกที่จะค้างอยู่กับเขานานน่ะ เป็นพวกกล่องพลาสติกอะไรต่างๆนี่แหละค่ะ ถึงจำเป็นจะต้องใช้เป็นพลาสติก เหมือนเดิมขั้นตอนเหมือนเดิมทุกครั้งทุกวัน คนให้เข้ากัน หอมค่ะ กลิ่นหอมมากๆ หอมมากมายก่ายกอง กินแล้วสดชื่นนะคะ เป็นอีกอย่างหนึ่งที่มีวิตามินซีสูงมาก อ่า อันนี้ตัวกรองกับกล่องพลาสติกก็เตรียมพร้อม แล้วก็กรองเหมือนเดิมค่ะ ทุกล็อตของน้ำนี่คือพอ กรองเสร็จ เก็บเสร็จแล้วนำต้องเลี้ยงต่อเลย เพราะว่ามีคนทานรอทาน คีเฟอร์เยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็กรองออกมา หอมค่ะ เมื่อเช้านำพูดถึงเรื่องวิตามินซีว่ามีความสำคัญกับร่างกายมากนะคะ เจ้าคีเฟอร์นี่ก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่ผลิตเป็นจุลินทรีย์ที่ผลิตวิตามินซีให้เรา ตัวเขาเนี่ยมีวิตามินซีค่อนข้างสูงเลยค่ะ ค่อนข้างที่จะสูงเลยนะคะ วิตามินซีสูง โฟเลตสูง อาจจะด้วยความที่เขาเป็น อ่า เป็นยีสต์กับแบคทีเรียแลคติกนะคะ เจ้านี่ก็คือแลคติกอะค่ะ ก็เป็นกรดอ่อนๆนะคะ เจ้าตัวเนี้ยคุณสมบัติการทำงานของเขา การความเป็นกรดอ่อนๆ แล้วเป็นอาหารจากธรรมชาติก็เหมือนมะนาว อารมณ์เดียวกับมะนาวค่ะ คือเมื่อเข้าไปในความเป็นกรดแบบนั้นเนี่ยนะคะ ก็เข้าไปแล้วจะไปสะเทินกรดในร่างกายให้กลับมาสภาพของร่างกายนี่คือจะก็จะกลายเป็นกลางนะคะ ค่อนข้างจะไปเป็นด่างนิดนึงนะ ซึ่ง ระบบเลือดที่เป็นแบบนี้ค่ะ คือเรื่องที่ดี นั่นคือสาเหตุว่าทำไมเราถึงต้องทานน้ำด่างนะคะ ทานน้ำด่างเข้าไปเพื่อให้ระบบเลือดของเราอะดี น้ำด่างก็เป็นสิ่งจำเป็นที่ที่บ้านนี้ขาดไม่ได้เหมือนกัน อ่า ได้มาแล้ว อืม คีเฟอร์ล็อตหลังๆเนี่ยเขาจะงาม เขาจะงอกงามสวยมากนะคะ แล้วเขาก็จะให้ผลผลิตที่เป็นเจ้าคีเฟอร์ grain เนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากๆเลย อย่างตอนนี้ล็อตเนี้ยเขาก็โตแบบคือโตมากๆอะค่ะ น่าจะใช้เวลาประมาณอย่างที่น้องนุชเขาเคยบอกนำนะคะอ่ะก็จะประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ กว่าวันเนี่ยก็จะเป็นคีเฟอร์ที่เขาเริ่มเติบโตจากการที่นำมาเลี้ยงครั้งแรกๆ แต่ของนำมาโตมาหลายรุ่นแล้ว เพราะว่านำเลี้ยงมานำทานเขามาเป็นปีแล้วโตมาหลายรุ่น แบ่งปันไปได้หลายรุ่นมากๆแล้วนะคะ แล้วก็เขาเนี่ยแหละค่ะสร้างสุขภาพที่ดีให้กับนำ เมื่อเช้านำพูดถึงวิตามินซีว่า ไว้เอาไว้ทานเวลาที่เรารู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวไม่สบาย แล้วก็ไม่อยากที่จะตื่นมาแล้วต้องมาทานยาลดน้ำมูก มาทานยาลดไข้แก้ปวดอะไรต่างๆนะคะ นำแนะนำสูตรลับสูตรแบบสูตรเด็ดสูตรประจำของนำ นำจะแนะนำให้ทุกๆคนเลยนะคะ ที่อยู่ใกล้ชิดกับนำ คือทานวิตามินซีค่ะวิตามินซีเนี่ยเป็นอะไรที่ทานไว้ก่อนเหมือนกันไว้ก่อนแก้ค่ะอ่ะ อันนี้เดี๋ยวอธิบายวิตามินซีต่อนะคะ อันนี้คือตัวคีเฟอร์ grain ที่ได้มา จะโชว์จะอวดยังไงดี ข้นมาก ข้นมาก เลี้ยงต่อนะคะ ข้นเหนียวแล้วก็เป็น หอมด้วยหอมกลิ่นมะพร้าว พอล็อตพวกนี้นำใช้มะพร้าวเข้าไปช่วยด้วย อันนี้คือตัว ตัวนมหมักที่ได้มาแล้ว วันนี้เขาจะมีความข้น เพราะว่านำ เห็นไหมคะนำทิ้งเขาไว้ให้อยู่แบบที่นำแจ้งตอนแรกมากกว่า มากกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อาจจะ สามสิบหก ชั่วโมงด้วยซ้ำนะคะ จากการทำครั้งแรกครั้งก่อนหน้านี้นะคะ อันนี้คือสิ่งที่จะเก็บไว้ทาน ข้นนะคะ เห็นความข้นเขาแล้วนะคะ นี่คือสิ่งที่เราจะได้แต่คุณภาพคุณประโยชน์ดีๆทั้งนั้นเลยค่ะ จากคีเฟอร์ดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ เรื่องที่ดีมากๆเลยที่อยู่ในบ้านของเรา เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาอาหารอะไรก็ตามแต่ที่เราจะทำเราจะทานเนี่ย ขอให้เริ่มจากตัวเรา เราต้องรู้หลักการรู้ก่อนว่าเราจะทานอะไรดี และที่สำคัญคือทานอะไรไม่สำคัญนะคะ ทำเองอ่ะเป็นเรื่องสำคัญกว่า ให้ผ่านกระบวนการจากตัวเองจะสำคัญกว่ามากๆเลยนะคะ ลองดูนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นล็อตที่สอง คือพอทำเขาแล้วก็ชื่นใจอะค่ะ คือเห็นเขาให้ผลผลิตที่ดีกับเรามากๆเลย จะรู้สึกแฮปปี้มาก อันนี้จะมีกลิ่นหอมออกมาด้วย เขาจะมี ความเป็นมะพร้าวนะคะ นำก็เป็นสูตรใหม่ของนำ นำก็ใส่มะพร้าวเข้าไปด้วย หอมแล้วก็รู้สึกดีมากเวลาทำเขานะคะ ทำนำว่าเขาก็รู้เรื่องนะ เพราะว่าเขาคือสิ่งมีชีวิต เราทำด้วยความนิ่มนวลกับเขาอ่อนโยนกับเขาเรื่อยๆ เมื่อเช้านำพูดถึงวิตามินซี ว่าเป็นสิ่งที่เราควรมีควรทาน แล้วก็เป็นสิ่ง เป็น เป็นอะไรที่ควรมีติดบ้านไว้อะค่ะ เวลาที่ ไม่มีอะไรจะทาน ไม่มีอะไรจะทานนะคะ นำใช้คำนี้ได้เลย เพราะว่าวิตามินซีเนี่ยเป็นวิตามินที่ละลายในละลายได้ในน้ำ นั่นหมายถึงว่าเขาจะถูกขับออก แต่ว่าก็ไม่ต้องให้ขับกันบ่อยมากนะคะ อย่างเช่นทานได้เต็มที่เลย ร่างกายเราเนี่ยต้องการวิตามินซีวันละประมาณ สองพัน มิลลิกรัม นะ ทานได้เต็มที่เลยก็พันถึง สองพัน ถ้าเกินก็ขับออก แต่คราวนี้ไอ้สิ่งที่ต้องใช้ขับออกคือตับไตนะคะ เราก็ไม่ต้องไปให้เขาทำงานหนักมาก เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องทานเกิน ไม่ต้องทานเยอะ อย่างของนำเนี่ย โดสที่นำบอก วิตามินซีของนำนะคะ เดี๋ยวนำโชว์นิดนึง ยี่ห้ออะไรก็ได้ ไม่ติดแบรนด์ อ่า ยี่ห้อเนี้ยนะคะ นำเลือกแบบที่มันเป็น ห้าร้อย มิลลิกรัม ห้าร้อย มิลลิกรัม คือนำจะทานเขาได้ถึง สี่ เม็ด นั่นหมายถึงว่าเวลาที่นำทานเขาไปเม็ดนึงแล้วเนี่ย นำก็ไม่ต้องทานแบบ คือ เวลาเข้าไปในร่างกายอะค่ะ ต้องไม่ใช่เข้าไปในปริมาณเยอะ เพราะร่างกายดูดซับไม่ทัน มันซึมเข้าสู่กระแสเลือดไม่ทัน เดี๋ยวโดนขับออกนะคะ เพราะฉะนั้นนำทานโดสทีละน้อยๆ แต่ให้เขาเนี่ยเข้าไปในร่างกายได้แบบอย่างต่อเนื่อง เห็นไหมคะ เวลาเขามีวิตามินซีที่เขาเขียนว่า buffer ที่ข้างๆ ข้างๆตัวกล่องนะคะ นั่นคือจะค่อยๆละลาย ของเราของนำทานก็ไม่ต้องค่อยๆละลายเลย เพราะนำก็โดสเข้าไปเข้าไปตั้งแต่แรกแค่ห้าร้อยอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเข้าไปทีละน้อย แล้วอีกสักชั่วโมงหนึ่ง สองชั่วโมงนำก็ทานใหม่นะคะ อย่างวันนี้นำจะรู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวนิดนึง เมื่อวานตากฝนใช่ไหมคะ ก็ ทานเขาสักนิดนึงก่อนที่ก่อนที่ร่างกายเขาจะไม่ไหวช่วยตัวเองไม่ไหววิตามินซีนี่เป็นการแบบไปช่วยสร้างเสริมภูมิคุ้มกันไปช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเรานะคะไปช่วยสร้างเพราะฉะนั้นร่างกายเราเนี่ยถ้ามีตัวช่วยก็ดีแต่ไม่ต้องเยอะเกินไปอ่ะอันนี้ก็จะเป็น เต็มเหยือกแล้วเห็นไหมคะเหยือกอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่นำจะเก็บไว้ทานในตู้เย็น ได้หนึ่งเหยือกแล้ว อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่ เก็บสแปร์ไว้นะคะในกล่อง ส่วนใหญ่ก็เหยือกใหญ่ๆเนี่ยก็จะได้ประมาณหนึ่งเหยือกเล็กแล้วก็สแปร์อีกกล่องพลาสติกเล็กๆแค่นี้ค่ะประมาณครึ่งหนึ่งเดี๋ยวเราลองดูโดสเขานะคะว่าได้แค่ไหนแล้วก็นำก็คือคีเฟอร์ปริมาณเท่านี้ค่ะก็จะเพียงพอสำหรับตอนณวันนี้นะคะเพียงพอสำหรับคนที่ฝึกโยคะแล้วก็คนที่ บ้านคนที่สำคัญสำคัญที่เขา request มาว่าฉันจะต้องได้ทานทุกวันอะไรแบบนี้นะคะ ลองดูค่ะแล้วยิ่งเราทำได้เองเนี่ยเราจะสามารถ กำหนดปริมาณเลือกปริมาณที่เพิ่มขึ้นได้นำเคยมีบางช่วงนะคะที่นำต้องทำวันละประมาณสองเหยือกซึ่งตอนนั้นก็ค่อนข้างจะเหนื่อยคือคนที่ฝึกโยคะตอนนั้นตอนนั้นคือเยอะนะคะเป็น private class ที่เยอะนะคะแล้วเขาก็แต่หลังๆนี้เขาก็ขอแบ่งไปทำเองบ้างอะไรแบบนี้นะคะก็ให้เขาไปจะได้ เบาๆจากการที่เราต้องเอาไปให้เขาทานอยู่ ลงไปซึ่งตอนนี้คนส่วนใหญ่รู้จักคีเฟอร์กันเยอะมากขึ้นนับว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยค่ะเป็นเรื่องที่ดีมากๆเพราะว่าคีเฟอร์เนี่ยเป็นนมหมัก ผลิตผลผลิตภัณฑ์ที่มาจากการหมักที่เป็นสิ่งดีๆนะคะมีไม่ได้เยอะมากอย่างที่นำแนะนำคนทั่วไปบ่อยๆเลยคือผักดองผักหมักนะคะแต่เป็นการหมักที่มาจากธรรมชาติมาจากธรรมชาติเช่นอะไรนะคะไม่ใช่ผักกาดดองหรืออะไรที่ที่เราใช้สารเคมีในการดองปัจจุบันนี้ที่เราเห็นเห็นนะนำไม่ได้หมายถึงแบบนั้นนะคะแต่นำจะหมายถึง อย่างเช่นถ้านำเคยเห็นชาวบ้านเขาทำเนี่ยนะคะจะเป็นค่าของไทยเนี่ยจะเป็นผักกลุ่มดองผักเสี้ยนดองแบบนี้ค่ะก็จะเป็นผักหมักที่มาจากธรรมชาติอันนั้นน่ะดีแล้วก็ตอนนี้อีกอย่างหนึ่งที่นำทานเลยก็คือกิมจิที่นำจะพูดถึงบ่อยมากๆกิมจิก็เป็นการดองผักนะคะเป็นสไตล์ใช้พริกเกาหลีในการดองซึ่งถ้าไปดูโดสของเขานะคะดู ผลผลิตของเขาดูผลิตภัณฑ์ในการดองอะเยอะมากเป็นผักที่ดีมากนะคะผักกาดขาวแครอทหัวไชเท้าสาลี่แอปเปิลเขียวแบบเนี้ยเป็นสิ่งที่เป็นแบบว่าเป็นบรรดาแม่ๆของวิตามินอะเอามารวมกันนะคะแล้วทานทำเป็นกิมจินะคะแล้วก็ใช้พริกดองพริกเกาหลีนะว่าทุกคนน่าจะรู้เนาะ อันนี้ค่ะเมื่อกี้ได้หนึ่งเหยือก ตอนนี้ก็ได้อีกกล่องเนี้ยค่ะประมาณครึ่งกล่องนะคะก็ได้เรียบร้อยแล้ว everything ทุกสิ่งทุกอย่างแช่ตู้เย็นนะคะอันนี้ จะเลี้ยงต่อไปจะทำต่อไปนะคะจะเลี้ยงต่อไป นำใช้สูตรของ ใส่กะทิแล้วก็นม นะคะกะทิแล้วก็นมตืด กะทิเหมือนเดิมที่นำบอกคราวที่แล้วการแก้ปัญหานะคะกะทิบางในในกล่องนะคะบางยี่ห้อเขาจะแข็งแข็งอารมณ์นี้เพราะว่าก็คือแช่ตู้เย็นนะคะกะทิถ้าอยู่ในตู้เย็นก็จะอารมณ์นี้ก็ได้จะได้ออกมาน้ำก็ใส่ก็ไม่ไม่น้อยนะคะไม่น้อยเพราะว่าจะได้ รสชาติที่หอมหวานจากเขาตอนหลังนี้ไม่น้อยไม่ค่อยน้อยแล้วอะ เยอะแล้วอะประมาณ สองถึงสาม ช้อน ครั้งแรกๆก็คือยังน้อยๆอยู่นะคะหลังๆก็จะเยอะขึ้นเพราะว่าเขาหอม คีเฟอร์เขาชอบพอพอทำออกมารวมกันแล้วเขาหอมอะค่ะคีเฟอร์ชอบคีเฟอร์บอกน้ำเองว่าชอบ แล้วก็นมนะคะ นมก็ยี่ห้ออะไรก็ได้ขอให้เป็นนมจืดน้ำก็ไม่เคยซ้ำเหมือนกันไม่เคยซ้ำเลย ทำอะไรไม่เคยซ้ำเลยค่ะน้ำก็ไปเรื่อยๆ เรียบร้อยแล้วค่ะ เลี้ยงอันนี้คือส่วนที่จะเลี้ยงต่ออันนี้นมน้อยไปเดี๋ยวนำหานมมาเพิ่มนมอยู่หลังบ้านตู้เย็นหลังบ้านเดี๋ยวเอามาเพิ่มนะคะ เรียบร้อย ก็เป็นส่วนที่เลี้ยงนะคะอันนี้ก็คือส่วนที่เลี้ยงแล้วก็จบเห็นไหมคะทำแบบนี้ทุกวันเป็นประจำสม่ำเสมอทุกวันเพราะต้องทานเองอะไรก็ตามที่เราทำแล้วเราทานเองเนี่ยมันจะมาจากความรู้ความเข้าใจของเราจริงๆว่าฉันกำลังกินอะไรฉันกำลังทำอะไรเหมือนสิ่งที่เหมือนเราออกกำลังกายอะค่ะฉันทำอะไรฉันกำลังทำอะไรเพื่ออะไรนะคะแล้วสิ่งที่ได้ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนำก็สามารถมีสุขภาพที่ดีไม่เจ็บป่วยใดๆเลยทั้งสิ้นมาเป็นเวลาหลายปีแล้วนะคะก็เพราะนำเป็นสิ่งที่นำเลือกว่านำกำลังทำอะไรแล้วก็นำกำลังกินอะไรนะคะลองดูค่ะเราชีวิตเราเลือกได้หมดเลยค่ะว่าเราจะทำอะไรกินอะไรบ้างอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งที่นำมากินแล้วนำก็เลยมาแนะนำให้ทุกๆคนฟังว่าเนี่ยมันคือเรื่องที่ดีนะเรามาทำให้ดูเลยว่าทำแบบนี้ทานแบบนี้เวลาแจกคนอื่นแบ่งปันต่อเนื่องไปเนี่ยเราก็แบ่งปันแบบนี้ต่อเนื่องแบบนี้ไปเรื่อยๆลองดูนะคะเรามีอะไรที่เราแบ่งปันคนอื่นได้เราเผื่อแผ่คนอื่นได้แม้กระทั่งความรู้อาหารการกินหรืออะไรแบบนี้แบ่งออกไปเผื่อออกไปค่ะเพราะยังมีอีกหลายๆคนเนี่ยเขา ยังไม่ได้ศึกษาไม่ได้รู้ละเอียดแบบนี้ไม่ได้รู้ในเรื่องนี้ไม่มีใครนะคะรู้ทุกๆเรื่องละเอียดไปหมดไม่มีใครที่เป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยก็เป็นข้อมูลความรู้ของทุกๆคนที่เขาเอามาแบ่งปันเขาเอามาบอกเราเราก็เอาความรู้เหล่านี้ค่ะมาใช้แล้วก็กระจายต่อไปเรื่อยๆนะคะความรู้เป็นส่วนกลางค่ะทุกๆคนรู้ได้เหมือนๆกันหมดเลยนะคะอยู่ที่ว่าใครจะเลือกว่าฉันอยากได้ข้อมูลนั้นฉันอยากได้ข้อมูลนี้เอามาปรับปรุงเอามาประยุกต์ใช้กับสุขภาพของฉันนะทั้งร่างกายทั้งจิตใจทั้งอะไรแบบนี้ทุกๆอย่างนะคะเราลองทำดูค่ะลองเลือกให้เหมาะกับเราอันนี้ก็คือเป็นแค่หนึ่งในเรื่องอาหารการกินนะคะจริงๆแล้วเราก็ทุกคนค่ะจะมีความรู้อีกหลายๆเรื่องที่ที่เราก็ยังไม่ได้แบ่งปันให้ใครนะคะลองดูนะคะแล้วเดี๋ยวนำจะพยายาม เวลามีอะไรใหม่ๆนำจะพยายามมาพูดมาบอกให้ฟังเรื่อยๆว่าเออตอนนี้เราทำแบบนี้ฉันทำแบบนั้นแบบนี้กับสุขภาพนะคะขอบคุณค่ะ